Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ค่ะนักลงทุนครับเมื่อสักครู่เราก็พูดคุยกับทางด้านคุณธวัชชัยวิธีการดูนะคะว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงนะคะตลาดหุ้นไทยเป็นแบบไหนเราก็ได้ความรู้กันไปบ้างแล้วแต่เรามาคุยกันต่อนะคุณธวัชชัยค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ที่คุณธวัชชัยบอกว่าให้เราเตรียมเงินเพื่อที่จะไปเทรดในฟิวเจอร์เออมันยังไงล่ะคะตรงนี้
ครับผม ครับก็ อ๋อหมายว่าในช่วงแรกใช่ป่ะก็คือ
ใช่ใช่
เอ่อผมมองว่ามันจะจบรอบขาขึ้นรอบนี้ไงครับผมก็เลยบอกเตรียมเงินไว้ใน
ค่ะ
future หน่อยไว้ short index
เล่นเล่นขาลงเออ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 
อ่าเล่นขาลง short index future
ลง เราจะได้ไม่แบบแห้งเหี่ยวหัวโตมีอะไรให้สีสัน
ใช่ใช่แล้ว ใช่ก็
เออค่ะ
อีกอีกอย่างก็คือมันปกป้องพอร์ตด้วยอะครับ
อืม
อืม
ก็แหมต้องพอร์ตพี่ไม่ถึงกี่ล้านจะไปปกป้องยังไง
โอ้โหพอร์ตกี่ล้านก็ต้องปกป้องครับพี่ม่อน
แสนสองแสนเอง
ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ละพอร์ตพี่ม่อน
น่ะอ่ะ
เออก็อย่างนี้ครับคือผมจะไม่ได้กลัวการถือหุ้นดีๆนะ
อืม
คือหุ้นหุ้นก็ถือไปนะครับ
นี่ที่ดีมันก็มันก็มีโอกาสลงขึ้นน่ะเนาะ
อ่าใช่
มันไม่ใช่ขึ้นแล้วแบบเนาะระเบิดระเบ้อตายหาไปแล้วเออตายอืม
อ่าใช่คือมันลงแล้วก็ขึ้นกลับไปตาม earning momentum ของเขาอะครับแต่หุ้นแต่ละตัวที่ผมผมถือนะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหถือบางบางหลายๆปีที่ผ่านมานะครับถือแบบฝ่าวิกฤตทุกวิกฤตอะพี่มอน
มันคุ้ม เออมันก็ยืนของมันได้
เออมันคือตอนวิกฤตมันก็ลง
เออมันลงอยู่แล้วพวกหุ้น
อ่า คือไอ้เราเวลามันวิกฤตหรือว่าตลาดมัน crash ลงมา ใครจะรู้อนาคตครับ
ค่ะค่ะมันตลาดเอง
คือหุ้นพอมันเจอมันปังหุ้นมันก็ลงพอลงปุ๊บอ้าวขายไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
ทำไงอ่ะก็ก็บางทีก็ต้องถือไปว่าเอ้ยหรือบางทีต้นทุนเราอยู่ข้างบน
เออ ค่ะ
ไอ้ต้นทุนเราอยู่ข้างล่างนะครับ <coughs> มันขึ้นมาเยอะไง
อืม
แล้วพอมันลง มันก็ยังเราก็ยังกำไรเยอะเราคือเราสามารถรับได้ไง
ค่ะ
เอ่อผมก็ปล่อยบางทีผมก็หลายๆครั้งผมก็ปล่อยไปแต่ผมจะไปใช้
ยอมได้
ก็คือคิดตรงๆเลยนะครับ
อืมอืมอืม
หุ้นเรามองดี long term เราเราจะเล่นเล่นเกมยาว
ค่ะ เทรดเทรดลงทุนนะเขาเรียกเทรดลงทุนเออ
อ่าลงทุนใช่แต่ว่าเรากลัวตลาดลง
อ่ากรณีนี้
ก็ตรงๆหุ้นก็ถือไป
อืม
นะครับตลาดลงก็ short future short index future
แต่มันก็ต้องมาฝึกปือฝีมือเขาบอกเป็นตลาดที่แบบ super high risk high return
ก็เหมือนกันอย่างเข้าไปในทีเฟกนะครับเราจะเล่นเก็งกำไรนะ
future อืม อืม
แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันถือเงินไปฉันจะกะรวยฉันจะ มีชีวิตที่ดีด้วยทีเฟก
อืมอืม เป็นร้อยได้ร้อย
โอ้โหเจ๊งทุกรายครับ
อ๋อถ้าคิดอย่างเงี้ย
คิดอย่างนี้เจ๊งทุกราย
อ๋อค่ะค่ะ
อ่าอย่างอย่างผมนะ
คือพอเราเรามีต้นทุนที่เสียได้พร้อม
คือทำไมผมถึงรู้เพราะผมเคยเป็นคนแบบนั้นไง
แบบไหน
ก็แบบที่ถือเงินเข้าไปฉันจะพลิกชีวิตฉันจะแบบออกมานะครับเมื่อหกเจ็ดปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับก็คือตอนนั้นน่ะ
แล้วพลิกยังไง
แบ่ง แบ่งพอร์ตอะไปแล้วไปเอาเงินก้อนใหญ่
ฮะ มันเล่นฟิวเจอร์
เข้า มาเล่น future
ตาย
เพื่อที่จะเอาเลเวลเลจเพื่อที่จะได้รวยเร็วๆนะครับแต่ทีนี้มันเป็นเกมที่เราไม่ใช่เจ้ามือเราไม่ใช่คนคุมเกม
โอ้ ค่ะ
แล้วเราไปเล่นเก็งกำไรเราไปเล่นพนันกับเขาอะ
อืมอืม อืม
เล่นยิ่งเล่นยาวยิ่งเจ๊ง
ค่ะโอ
อ่าเงินยิ่งหม้ดนะครับงั้น
โอ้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 
ผลกระทบมันเยอะนะครับแต่ถ้าคิดแบบพี่ม่อนนะครับก็คือฉันมีเงินร้อยบาท
ค่ะ เสียได้เท่าไหร่
ฉันแบ่งอ่าฉันแบ่งแค่สิบบาท
เออเออเสียได้เลย
อ่าเก้าสิบบาทฉันจะลงทุนฉันจะใช้วิธี
เออมาทำธุรกิจสื่อนี่แหละเออเนี่ยพี่ก็ทำธุรกิจข่าวถ้าเอาเงินทั้งหมดไปทำแบบนั้นพี่ตายน่ะ
อ่าทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยอ่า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 ใช่ ใช่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาเล่นที่เราถนัดมาลงทุนที่เราถนัดนะครับแต่ว่าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับยอมเสียเราบอกว่าฉันจะเข้าไป
เออเออ ค่ะค่ะ
bet สนุกสนุกกับมันถ้าฉันได้
อ่าจะได้รู้ตลาดเขา
อ่าถ้าเราได้ออกมาก็ถือเป็นโบนัส
อืมค่ะค่ะก็ต้องเออ
ถ้าเสีย ก็ยอมเสียไปออกมาก็มาทำธุรกิจต่อมาสร้าง return ต่อผลตอบแทนต่อ
ค่ะ ค่ะ อ่า นั่นคือไอเดียของการเทรดฟิวเจอร์
ใช่ดังนั้นนะครับนะครับคือเห็นไหมไอเดียง่ายๆเองดังนั้นนะครับก็สำหรับผมนะนะ
อ๋อค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อืม
พอร์ตใหญ่คือพอร์ตหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก็บเก็บไว้เลยลงทุนอ่า
ใช่ถือลงทุน B-Land ทิพยะ
ค่ะ
ที เค
ค่ะ
อ่าถือไปยาวๆนะครับเอาปันผล
เออ ล้านหนึ่งก็ลงเก้าแสนแล้วไปเทรดฟิวเจอร์แสนเดียวอ่ะ
อ่าใช่ใช่อีกแสนหนึ่งเนี่ยเอามาเทรด
คุย
future เหมือนเล่นเหมือนเข้าบ่อนเลย อ่ามาเทรด
ไม่ถูกพูดมากเดี๋ยวคุณเกษราเขาว่าพี่เอานะเอาพูดไปพี่คงเขามองว่าตลาดเขาเป็นบ่อนอยู่เรื่อยเลย
เปรียบเทียบเปรียบเทียบแหมเปรียบเทียบเปรียบเทียบนะครับก็อ่าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเรายอมเสียได้นะครับก็
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาเล่น block trade บ้างมาเล่น
อ่า ฟิวเจอร์
index future บ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมถ้าถ้าเล่น
อ่า
long นะ
ค่ะ
ผมจะไม่เล่น long index future
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่า
อึดอัด
อึดอัดเพราะว่าโหกว่าจะขึ้นมันหุ้นห้าหกร้อยตัวมันเฉลี่ยกันไปไง
กว่าจะขึ้น วัยรุ่นมันนะ เออ ค่ะ
มันต้องขึ้นทั้งหมดอ่ะมันถึง index มันถึงพุ่งแรง
ค่ะ เออ
แต่ถ้าเป็นหุ้นรายตัวนะครับผมสามารถไปเจาะธุรกิจของเขาได้ไปเจาะ
ค่ะ
story ของเขาได้ว่าตัวไหนมีอะไรดี
ค่ะ อืม
นะครับเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นของมันโดดๆอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับแล้วมันตรงกว่าไงงั้นผมก็เลยชอบ
อืม
block trade ที่จะมาเลือกรายตัว
ค่ะ
อ่าอย่างตอนนี้ผมรู้ story B-Land ผมรู้พื้นฐาน
อืมอืม
B-Land
เกิดอะไรขึ้นเสียได้เท่าไหร่เออ
อ่าผมรู้เทคนิค B-Land นะครับผมก็มาโฟกัสว่าผมเอา block trade B-Land นะครับอ่าผม
ค่ะ ค่ะ
สองสามสัปดาห์ก่อนผมเชียร์ ที ที เอ นะครับ
ค่ะ
ก็ผมก็มาเล่น
ก็เสียเออ
อ้าวก็เสียอะไรเงี้ยเออ
ก็เสียหายไป
คือผมก็มาเล่น trading ที ที เอ นะครับแล้วมีจุด
ค่ะ
stop loss เสีย
อืม
ก็เสียก็ stop loss ไป
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะส่วน ขา short นะครับขา
ค่ะ
short เนี่ยผมจะเอาไว้ short index เพราะว่าอะไรเพราะว่า
เออ
เวลาผมมองตลาดลงหรือว่ามองว่ามันขึ้นสุดละนะครับสุดท้ายเนี่ยถ้ามันลงพักฐานหรืออะไรก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
ผมมีพอร์ตหุ้นไง
อืม
แล้วพอร์ตหุ้นเนี่ยมันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ wealth ผม นะฮะดังนั้น
ต้องรักษา
ผมต้องปกป้องเขาอะผมต้องปกป้องเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ปกป้องธุรกิจของคุณอ่ะธุรกิจหลักเออ
อ่าปกป้องตรงนี้ใช่ ดังนั้นผมจะใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้ครับที่วางไว้นะครับ short index คิดง่ายๆครับก็มอง index ลงแต่มองหุ้นไม่ลง
ค่ะ อ่า
หุ้นก็ถือไปแต่
ค่ะ
index ลงก็ short index
อ่า
ตรงๆ
อ่า
แค่นั้นเองครับ
อ๋อ
อืมอืมอืมก็เลือกใช้เครื่องมือนะครับ
อ่ะ เลือกใช้เครื่องมือแล้วก็ block trade ด้วย block trade ถ้าหุ้นตัวใหญ่มันลงก็ซื้อบล็อกตัว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ block trade ใช่
short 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 ง่ายไหมพวกบล็อกอะพี่ไม่รู้อะบล็อกอะ
บางตัวครับก็ต้องตัวที่มี เอส บี แอล นะครับ
อืม
short short ยากกว่า long
ตัวที่มีหุ้น
ใช่ตัวที่มีหุ้นให้ยืมนะครับก็ short short ยากกว่า long งั้นเวลา short เนี่ยผมว่าถ้ามองตลาดลงตรงๆกว่าก็คือไป
ค่ะ
short ตัว
ทีเฟกดีกว่า
Index นะครับใช่
index อ่าเซ็ต
Index Future
ห้าสิบ เออ
เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ
อ่ะเตรียมเงินไว้
ใช่ใช่
เหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นตอนไหนที่พูดถึง
ก
จะได้เตรียมเงิน
็ ไม่รู้ครับ
แต่เผื่อไว้นะถ้าตลาดตกปังปังปัง
<laughs> คือ คือบอกเลยว่าคาดคาดว่าจะเกิด
แต่ถ้าไม่ตกไม่เป็นไร
ถ้าไม่ก็ไม่ต้อง short
หุ้นที่เราถือก็ไป
ก็ใช่ใช่หุ้นที่เราถือก็ถือต่อไปถ้ามันขึ้นเห็นไหม
แต่ถ้าจังหวะที่คุณบอกปั้งตลาดพวกพวก
ใช่ก็ short short มา hedge อ่ะอย่างอย่างตุลานะครับอย่างตุลาปีที่แล้ว
เออ เออ เออที่ต้องร้อยจุดเออพี่จำได้
อ่าตุลาปีที่แล้วนะครับผมถือพอร์ตหุ้นเต็มเลยนะ
ฮะฮะไม่ได้ขาย
ผมไม่ได้กลัวว่าเออผมผมมองว่าลงนะอ่าแต่ว่าผมบอกก็มอง index ลงผมก็บอกพี่ม่อนว่าก็ short index
อืม
อืมเพราะเราผม short index แบบอัดอัดอัดเพื่ออะไรเพื่อที่จะปกป้องพอร์ต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ฮะ
นะครับนั้นพอร์ตก็ถือไปถามว่าบางตัวลงไหมลงแต่บางตัวก็ไม่ลง
อืม ค่ะ
อ่าบางตัวแบบถ้าผมไปกลัวตลาดตอนตุลานะแล้วผมไปล้างพอร์ตหมด
ฮะ ฮะ
เพื่อที่จะมา short อาเคแล้วก็มารับข้างล่างนะ
ค่ะ
เป็นไงครับเดือนตุลาวันที่สิบสอง สิบสามที่มันพุ่งขึ้นเนี่ย
โอ้ใช่วิ่งวิ่ง
ผมคือขายหมูเลยนะ
เออใช่ใช่
อืมแต่สำหรับผมผมคือผมมีหุ้นเต็มๆแล้วผม short index
อืม
นะครับไอ้หุ้น index มันก็ลงแหละหุ้นที่ผมถือบางตัวลงบางตัวไม่ลงนะครับแต่ว่าผมได้กำไรจากการ
ค่ะ ค่ะ
short index เข้ามา
ค่ะอ๋อก็ได้ประโยชน์เนาะบางส่วน
อืม ใช่ ใช่แล้วหลายครั้งนะครับหุ้น short ถือหุ้นนะ
อืม
มองตลาดลงตลาดลงจริงได้กำไรจาก index แต่หุ้นที่ผมถือมันเก่งกว่าตลาด ขึ้นสวนตลาด
ขึ้นชนะตลาด
ได้สองต่อเลย
อ๋อเออใช่ไอเดียดีนะต้องนะเออเออเออ
เห็นไหมฮะ ใช่มันคิดง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนนะครับงั้นผมไม่ได้เล่น
ค่ะค่ะ
Product คือผมรู้จัก Product ครบแต่ว่าผมเลือกที่จะเอามาใช้ในการลงจังหวะไหน
จังหวะไหน อ๋อเออดีว่ะ
ครับตรงนี้สำคัญ
อ่ะเป็นประโยชน์นักลงทุนพี่นะ
ครับ
ถ้านักลงทุนพี่เป็นนักลงทุนแล้วก็มีเงินสักสิบล้าน
ครับ
อย่าอย่านะ <laughs> สิบล้านก็ถือหุ้นไว้ก็เก้าล้านแล้วก็มาเทรดฟิวเจอร์สิบเอ้ยหนึ่งล้าน
เก้าล้านนะครับ แล้วก็ วางวางเงินหนึ่งล้านไว้เทรดฟิวเจอร์
เออนะหรือถ้ามีเงินล้านหนึ่งถือหุ้นเก้าแสนเทรดฟิวเจอร์แสนหนึ่ง
ครับ ครับ ใช่
สักสองสามสัญญาก็ได้ได้รู้จัก
ใช่ใช่ใช่ครับ
product ที่คุณธวัชชัยบอกเออเป็นประโยชน์นะต้องนะ
ใช่ ใช่อันนี้มันก็คือ
เออเออ
money management นี่ครับว่าเออเราจะเล่นหุ้นเท่าไหร่แล้วก็ฟิวเจอร์เท่าไหร่แล้วฟิวเจอร์ก็ค่อยมาดูว่าเราจะใช้กลยุทธ์อะไร
ค่ะโอ้ โอ้ ค่ะค่ะ อืมอืมอืมค่ะอ่ะในช่วงนี้นะฮะอ่าก็ต้องลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปก่อนนะสำหรับข้อมูลความรู้การลงทุนดิฉันคุณธวัชชัย
ครับ
ทองดีผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ก็ลาไปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ